สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เรามาพบเจอกันนะคะ แม่ขากับช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ แม่เจอกับหนูนะคะ ตอนนี้ก็คือสินค้าในคลิปค่ะคุณแม่จ๋าวันนี้ลูกจะมารีวิวสินค้านะคะ งานผ้าไหมอิตาลีกันเลย EP 29 แล้วนะคะแม่คะวันนี้ก็จะมารีวิวให้กับสาวๆไซส์เล็กค่ะคุณแม่อก 42 นิ้วความยาว 25 ค่ะคุณแม่จ๋าแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ งานปักเก๋ๆตัวที่ลูกใส่เลยค่ะ แล้วก็นะคะใส่แล้วอยู่ที่ประมาณสะโพกเลย ราคา 209 บาทเท่านั้นค่ะแม่จ๋ารุ่นนี้จะเป็นงานผ้าลายสก๊อตสวยๆ เก๋ๆลายทอแบบชัดเจนเนื้อผ้าผิวๆ เย็นๆ ใส่สบายๆ กันเลยค่ะ แขนข้อศอกนะคะ สาวไซส์เล็กไซส์กลางอก 42 ค่ะแม่ มาจับจองรุ่นนี้กันเลย สีที่มีนะคะจะมีสีเขียวค่ะแม่ ต่อด้วยนะคะ ตัวที่ลูกใส่ตัวนี้คือสีม่วง ตามด้วยค่ะคุณแม่จ๋านะคะ จะมีสีแดงค่ะ ต่อด้วยนะคะจะมีสีเทาตัวนี้ขออนุญาตให้แจ้งว่าเทานะแม่นะมันจะออกเป็นโทนเทาๆดำๆเทาดินประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้สีมิ้นท์ค่ะแม่ แล้วก็สีเหลืองนะคะ คุณแม่ชอบเป็นสีไหนนะแม่นะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะคะ เดี๋ยวลูกจะไปใส่ให้ดูทุกสีกันเลยนะคะว่าอุ้ยสีนี้มันเหมาะกับแม่นะ สีนี้แม่เอาไว้ใส่ออกงานนะ สีนี้แม่จะเอาไว้ใส่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะนะคะ สีแรกเลยจ้าคุณแม่จ๋านะคะ ตัวที่ลูกใส่เลย สีม่วงค่ะแม่ สีแดงค่ะ สีแดงมันจะออกเป็นโทนแดงแดงส้มๆนะคะ สีตามจอเลยนะแม่นะ สีเขียวค่ะตัวนี้ ตัวนี้เลยจ้ะแม่จ๋านะคะ สีเทาค่ะ สีมิ้นท์จ้ะแม่ นะคะแม่จ๋าตัวนี้สีเหลืองค่ะนะคะ ตอนนี้ลูกได้รีวิวใส่ให้ดูทุกๆสีแล้วถูกใจสีไหนนะแม่นะ สั่งได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยนะคะ เบอร์ตรงหน้าจอค่ะแม่จ๋าแจ้งกับน้องแอดมินนะว่าแม่สนใจ EP 29 ค่ะ สีไหนสีอะไรราคา 209 บาทแม่หรือว่าแบบมันคุ้มค่าเกินราคางานสวยปังๆแบบนี้ค่ะแม่นะคะสำหรับ Line แอดก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน Line แอดได้ค่ะคุณแม่จ๋าสำหรับช่องแม่บี Enjoy เรามีไลฟ์สดในทุกๆวันค่ะแม่ แล้วก็เราจะลงคลิปนะคะ ให้กับคุณแม่ที่ไม่มีเวลาดูไลฟ์สด แต่มีเวลาบางทีชแวบชแวบเข้ามาดูในคลิปอะไรแบบนี้นะคะ แม่จ๋าก็สามารถดูสินค้าในคลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกได้รีวิว EP 29 ครบหมดแล้วทุกๆสี ใส่ให้ก็ใส่ให้ดูทุกๆสีแล้วค่ะ ชอบสีไหนสีอะไรนะจ๊ะแม่จ๋าแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าค่ะคุณแม่ เดี๋ยวจะหางานที่แบบว่า ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่สาวอวบสาว oversize มาสลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะแม่จ๋าเพื่อให้กับแม่ๆในทุกๆไซส์ของลูกได้มีงานแฟชั่นงานสวยๆราคาปัวปังนะคะใส่กันค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะแม่นะฝากติดตามหน่อยค่ะช่องแม่บี Enjoy นะคะแม่ขาสำหรับคลิปนี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ